สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ ช่องคุณแม่ Laa laa ลาล่าชีวิตต่างแดนนะคะ วันนี้ก็มาขอบพระคุณแม่ล่านะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ เจ้าของช่อง Laa laa ลาล่าชีวิตต่างแดนนะคะ ที่มอบมาลัยมาให้ลูกๆนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกสาวแม่ล่าด้วย ขอบคุณเพื่อนนิตยาจากเยอรมันนะคะ ขอบคุณแม่ล่าจากฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณมาลัยสวยๆ มาลัยเซอร์ไพรส์รอบดึก ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ อันนี้ของของของแม่ฮักนะคะ ของแม่ฮัก ขอบคุณคุณแม่มากๆ อันนี้ของตองอูติดติดไว้ ติดชื่อไว้ด้วย ตองอู จากแม่ฮัก ขอบคุณคุณแม่ลาล่าชีวิตต่างแดนนะคะ ขอบคุณคุณแม่ ขอให้คุณแม่ อายุมั่นขวัญยืนลำลำรวยๆได้กลับคืนไปร้อยเท่า พันเท่า ทวีคูณ เหตุอันใดก็ขอให้คุณแม่ สมมุ่งมา่ปรารถนามีความสุขครอบครัวเจริญเจริญลำลำรวยๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสาวของคุณแม่ด้วย <coughs> บ่เป็นเพื่อนสาวลูกสาวเนาะลูกสาวแล้วก็เพื่อนสาวของตองอูนะคะเป็นเพื่อนสาวของตองอู ลูกสาวแม่ล่า ขอบคุณเพื่อนนิตยา จากต่างแดน จากเยอรมัน ขอให้เพื่อนสาวลำลำรวยๆเด้อได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าทวีคูณเหตุอันใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาล่ำล่ำรวยรวยให้อยู่กับตองอูไปโดนๆไปนานๆเป็นเพื่อนฮักกันไปโดนๆไปนานๆนะคะ แล้วก็เป็นลูกสาวของแม่ล่าที่น่ารักด้วยขอบคุณเพื่อนนิตยาเนาะบุญวาสนาได้มาหากันแล้วก็ขอขอบคุณขอบบุญขอบคุณ ขอบคุณโซเชียลที่ให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณแม่ที่คอยให้มาลัยตลอด คอยให้กำลังใจตลอด แล้วก็เพื่อนสาวเพื่อนนิตยาจากเยอรมันด้วยเดี๋ยวนี้ ให้มอบเป็นลูกสาวแม่ล่า ให้ฮักกัน ให้แพงกัน ให้มีอย่างกะ ขอให้เราคุยกันเนาะสำหรับเพื่อนนิตยาฝากให้เป็นลูกสาวแม่แล้ว ขอบคุณมาลัยทั้งสองทั้งสองท่านด้วย ขอบคุณแม่ล่า เจ้าของช่อง YouTube Laa laa ลาล่าชีวิตต่างแดนฝากไว้ด้วย พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำไทยเห็นตองอูอ่าบรรยายบอกในคลิป หรืออ่าตลกจะเป็นยายปวงยายเวอร์ ขอบคุณเรื่องมาไล่กะฝากติดตามช่องคุณแม่พร้อม ช่องคุณแม่ก็ อ่าเป็นช่องที่เล็กๆแล้วก็มีบรรยากาศของฟินแลนด์บรรยากาศไปเบื้องนั่นเบื้องนี่ก็หลายสิ่งหลายอย่างที่อ่าเอาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมนะคะมื้อนี้ตองอุกะมาขอขอบคุณคุณแม่ นะคะ มาลัยที่เซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็พร้อมด้วยลูกสาวของคุณแม่ น้องนิตยาจากเยอรมันเพื่อนสาวของตองอู มอบมาลัยนำใจมาให้ขอบคุณทั้งสองท่านทั้งสองคนด้วยขอให้คุณแม่เฮงเฮงปังปังรวยรวยมีคนติดตามเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปหายายป่วงตอนนี้ยายป่วงกำลังมาค่ะเก็บรถมื้อนี้จะไปเฮ็ดธุระเชิญยายป่วง เสื้อผ้าหลายๆยายป่วงมา อัน เธอ ไปใส่เนาะลูกสาวไปใส่บทสุขคนบ่มีผู้หับพวงมาลัยเพิ่นเอามาต้อมอันเดียวเบิด ไปลักหลับไปนอนนอกหนาวฝนตกมาแล้วยายป่วงมาแล้วค่ะคุยกับยายป่วงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราหอบอะไร
บอกมาอะไรมาขอบคุณคุณแม่
มาขอบคุณคุณแม่ เออ
แล้วก็เพื่อนลูกสาววิทยา
ลูกสาวนิตยา อันนี้จากแม่แม่ล่า แม่ล่านะจ๊ะ แม่ล่าคนละพวง อันนี้จากน้องสาวนิตยา เมืองเยีย ขอบคุณหลายๆเด้อ บรรณาลาแล้วก็ขอบคุณ น้องสาวอีกคนหนึ่งจากประเทศเบลเยียม น้องแหม่มเบลเยียม น้องแหม่มคันได้เบิ่งคลิปนี้ติดตามอ่า คลิปติดตามช่องแม่ Laa laa เด้อ Laa laa ชีวิตต่างแดน อืม <coughs> ขอบคุณหลายๆเป็นบุญเป็น คุณหลายๆพี่น้องเอ้ย บ่มีพี่มีน้อง ก็จะยืนหน้าร่ายุ่นแหละเนาะ <laughs> ของแม่ล่า สิ้นเดือนเพิ่นมีนัดกับลูกอีกเด้เพิ่นว่า คุณแม่ก็ได้
ที่ที่ซื้อไว้พร้อมบ่
ติดซื้อ
ยายป่วงบ่
อืม
อืม
ก็แม่ฮัก ยายป่วงนี่เด้
อืม
ยายป่วง
ผู้ผู้เพิ่นมอบมาลัยมาให้เพิ่นอยู่ทางไกลอยู่ทางอยู่ทางร้อยเอ็ดเพิ่นก็เลยว่า
อืม อืม
ไม่รู้เพิ่น
อันมาหอดจะได้มาปุ่มใส่ข้อผู้เดียวเอากูขึ้นได้หลายเทปนะ มันมาเบิ่งโทนคนเลี้ยงช้างหนึ่งตองอูหนึ่งตองอูหนึ่งเวอร์หนึ่งเวอร์หนึ่งเอาคนละสองพวง
อืม คนละสองพวง
แต่พอ กะสิเฮ็ดอันจังซี่ก็ไปเป็นพวกใหญ่ๆกูเทียบเดียวรถว่าแต่ดอกคิดว่าว่าเจ้าของได้ผู้เดียว
อืม แม่ฮัก
ซุซุมเอามาส่งแหม่ซุมเอาอันอัน
เฮ็ดมาลายล้านเพิ่นเอามาให้เพราะว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ค่อยฮู้จักเวลาแต่งหน้าแล้วสิเปลี่ยนเป็นคนละคนเพิ่นก็เลยตีซื้อไว้พร้อมเพิ่นก็เขียนมาตรงนี้แม่ฮักแล้วก็ห่วงตีนเปิมแล้วก็อันนี้น้ำใจจากลูกสาวอันนี้ลูกสาวคุณแม่นี่ลูกสาวแม่ล่า
มาลัยมาส่งอืม อืม แมน
นิตยาจากเยอรมันแล้วก็ ของพี่แหม่มเบเยียมของยายปวงอันนี้ของยายปวง
พวกดอกไม้
ขอบคุณคุณแม่มากๆขอบคุณที่ฮักที่แพง
ขอบคุณแม่หลายๆขอบคุณน้องสาวทั้งสองคน
จ้ะขอบคุณ สุหมองสุบอลหลังเงินทุกบาททุกสตางค์เนาะ
อันอันนี้สิบ่แกะเด้อันนี้
การเปิดฤดูกาล อืมเอาไว้เป็น
อันนี้สิบ่แกะ
อันนี้คือการตอกอกกระสแวเอาไปให้ยายนั่น เลี้ยงไว้แล้วให้ พ่อพวงหนึ่งให้แม่พวงหนึ่ง
พอดีกับสิมาบ้านสิมาบ้านมื้อนี้สิเอาไปให้พี่สาวพวงหนึง
สำนั่น จ้ะ
ให้เราให้เขาเบิ่งแม่ให้ ตอนตัว
ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันขอบคุณขอบคุณหลายๆ
แม่น
คิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ
อย่าจกโอ้ยอย่ากิน
เฮงเฮงรวยรวย
ย่านอย่าเจ็บอย่าไข้
อืม
ให้จกกินบ่เบิด อืม จกกินบ่บกยังก็จกบ่บกกินบ่เบิดนี่ก็
เพิ่นว่านั่น กินยาให้โบกจบก็อย่าให้ขาดให้เพิ่มพูนขึ้นคือกองหินกองทราย
เออ
กองใหญ่ๆเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน อ่ะสำหรับ ยายปวงกับแม่นางตองอู่ก็ขอลาไปก่อนเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวพาเฮ็ดภารกิจก่อนมื้อนี้
ภารกิจก่อนมื้อนี้ไป
มื้ออื่นก็สิเดินสายแล้ว
เดินสายแล้วกะงานเป็นแบบใดเอียงจังใด
สิได้ เว้าอันตองอูนะคะอัน
จ้ะ
บัตรประชาโอ้ยบัตรประชาชนพะนะใบขับขี่ยายปวงหาย
ก็สิได้ไปเฮ็ดอีก
แล้วก็สิก็สิเฮ็ดใหม่บ่มีเวลาเฮ็ดก็สิตองอูไปนำก็สิตองอูขับให้
อืม
เพราะเขามีใบขับขี่ เสียรถไปนะคะ มื้อนี้ก็สิไปซ่อมรถอีกไปเปลี่ยนไฟท้ายก่อนไฟท้ายขาดกลางนึง
เมนเงินที่คุณแม่ให้มาเพื่อนสาวให้มาน้องๆพี่ๆให้มากะเราจะทำให้มันเป็นประโยชน์เอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้าง
แม่น
สร้าง สร้างงานสร้างเงิน เฮ็ดอันนี้ให้มันเป็นประโยชน์ทำให้มันอ่าเกิดมูลค่าเอาไว้จะซื้ออุปกรณ์การแต่งตัวแล้วก็ไปไว้ให้ กำลังใจให้ผู้เฒ่าอยู่เฮียนพร้อมโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นางตงอุขอลาไปแล้วกับยายปวงขอลาไปแล้วพอกันไหมจ้าขอบคุณเจ้าของช่อง
อ่า
Laa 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 ชีวิตต่างแดนสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ